สวัสดีครับเลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันกลับมาพบเพื่อนๆกันแล้วครับวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมครับวันศุกร์นี้นะครับฮานอยแล้วก็หวยลาวพัฒนารอเพื่อนๆกันอยู่แล้วครับใครที่กำลังรอเลขเด็ดในวันนี้อยู่นะครับเตรียมจดติดตามกันไว้ให้ดีเลยนอกจากนี้นะครับยังมีอัปเดตเลขเด็ดรัฐบาลไทยอีกเช่นเคยครับในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้ใครที่กำลังหาเลขเด็ดกันอยู่นะครับกับรัฐบาลไทยวันนี้มีแนวทางมาฝากกันด้วยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลากันครับไปกันแบบเร็วๆเลยนะกับเลขเด็ดเลขแรกที่นำมาฝากกันครับด่วนก่อนอั้นเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงปล่อยแนวทางเลขเด็ดงวดนี้ครับ เจ็ดสี่ ห้าหนึ่ง แปดห้า ห้าสอง แปดสอง แล้วก็หนึ่งแปดห้าครับกาดอกจันให้เลยสำหรับเลขสามตัวเห็นบอกว่างวดนี้นะครับชอบมากเลยกับเลขเจ็ดสี่ใครที่เป็นแฟนคลับเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงกับหวยรัฐบาลไทยแล้วก็ต้องไม่พลาด ไปกันต่อที่เลขเด็ดรัฐบาลไทยเลขนี้ครับเจ๊ฟองเบียร์ใบจริงรอบนี้ฟันแปดแหกหน้าใบปลอมเลขเด็ดจัดไปเลย แปดเจ็ด แปดหนึ่ง แปดหก แปดศูนย์ แล้วก็สองเจ็ดแปดนะครับกับเลขเด็ดเจ๊ฟองเบียร์ครับวันนี้นี่เซเลบนะครับสำหรับหวยรัฐบาลไทยมากันแบบสองคนเลยนะครับทั้งเจ๊ฟองเบียร์แล้วก็เจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงห้ามพลาดครับกับรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้ครับ ไปกันต่อที่ฮานอยพิเศษเน้นสี่รองสาม สี่หนึ่ง สี่สอง สี่แปด สี่เก้า หนึ่งสาม สองสาม แปดสาม เก้าสาม ต่อกันที่ฮานอยปกติเน้นสองรองเก้า สองศูนย์ สองสาม สองห้า สองเจ็ด ศูนย์เก้า สามเก้า ห้าเก้า เจ็ดเก้า ต่อกันที่ฮานอย วี ไอ พี เน้นแปดรองเก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดห้า แปดหก ศูนย์เก้า สองเก้า ห้าเก้า หกเก้า ปิดท้ายกันที่หวยลาวพัฒนาเน้นสี่กับเก้าครับ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่หก สี่แปด เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า เก้าหก แล้วก็เก้าแปดนะครับนี่คือเลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับใครสนใจเลขเด็ดตัวไหนแล้วก็จัดกันได้เลยนะวันนี้ฮานอยแล้วก็ต่อด้วยลาวพัฒนานะครับห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มรอลุ้นกันยาวๆครับสำหรับวันนี้เลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันต้องขอตัวลาไปก่อนพบเจอกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ